มาเถอะ มาเถอะ เร็ว มาเถอะ มาเถอะ ค่ำแล้ว เร็ว ค่ำแล้ว มาเถอะ มาเถอะ วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว หมาน้อย มาเร็วลูก มา มาเร็ว มาเร็ว วิ่ง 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 นวลไม่ต้องวิ่ง นวลน่ะท้องใหญ่แล้วนั่นน่ะ มา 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 เร็ว เร็ว มาเร็ว เถอะ เถอะ เถอะ